กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศช่วงนี้เนาะ บ่ว่าจะเป็นอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย และก็อยู่ต่างประเทศนำเนาะ ว่าอากาศช่วงนี้เป็นจั่งใดแด่ทุกคน สำหรับอยู่ฝั่งลาวโดยเฉพาะแม่นอยู่แถวบ้านบ่าวลุย โอ้ ช่วงนี้ถือว่าฝนทุกวันเลยทุกคน โดยเฉพาะแม่นยามค่ำคืนเนาะ ฝนตกเบิดคืนเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่ทางอื่นเป็นจั่งใดแด่ทุกคน โดยเฉพาะแม่นอยู่ทางฝั่งไทยว่าฝนตกหลายบ่เนาะ เป็นจั่งใดก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพกันเด้อ การเดินทางไปนี่ไปหั้นก็ขอให้ระมัดระวังเนาะ ช่วงฤดูฝนอาจจะพบปัญหาในการเดินทางได้เนาะ บางทีอาจจะมีน้ำท่วม หรือว่าเฮ็ดให้เส้นทางมื่น แล้วก็เป็นอันตรายต่อการเดินทางเนาะ จั่งใดขอให้ทุกคนเดินทางไปนี่ไปหั้นด้วยความปลอดภัยเนาะ สำหรับเรื่องราวในมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดเห็นของชาวเน็ต บ่ว่าจะเป็นคนไทย หรือว่าคนลาวเฮาที่เพิ่นเว้าถึงการท่องเที่ยวของประเทศลาวในปัจจุบันนี้เนาะว่าเป็นจั่งใด ถึงว่าบ่ค่อยจะเห็นคนไทยหรือว่าชาวไทยมาท่องเที่ยวอยู่ในประเทศลาว บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้น บ่าวลุยก็แปลกใจคือกันเนาะว่าเป็นย้อนสาเหตุอันใดทุกคน เดี๋ยวเราจะไปรับฟังเบิ่งเนาะว่ามันเกิดหยังขึ้น เดี๋ยวเราจะไปรับฟังเบิ่งเนาะว่าจะเป็นอันใดแด่ทุกคน ก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจ แล้วก็ต้องขออนุญาตเด้อ เรื่องราวนี้เนาะ จากช่อง YouTube Royal New Update ทุกคน ที่บ่าวลุยได้นำเอาเรื่องราวของเพิ่นมานำเสนอมารีแอคชั่นต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ถ้าท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้าเป็นกำลังใจทางช่องของเพิ่นนำเด้อเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอเต็มๆของเพิ่น บ่าวลุยจะได้แปะลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์เนาะ เอาทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลา เฮาไปรับฟังเบิ่งว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอันใด แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะ
วันนี้มีคลิปมาให้เพื่อนๆ ดูค่ะ เป็นบรรยากาศจริงที่บริเวณด่านมิตรภาพไทยลาว โดยเป็นบรรยากาศล่าสุดของเดือนนี้เลยนะคะ ซึ่งจากคลิปนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าบรรยากาศที่ด่านไทยลาวแทบจะไม่มีคนไทยข้ามไปฝั่งลาวแล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวฝั่งหนองคายเวียงจันทน์ เขาบอกว่าปกติเนี่ยจริงๆ จะมีคนพลุกพล่านมากกว่านี้ คนไทยก็นิยมไปเที่ยว สปป.ลาว แต่ว่าไม่รู้ทำไมหลังจากสงกรานต์เป็นต้นมา แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยข้ามไปเที่ยวฝั่งลาวเลย มีแต่คนลาวกลุ่มที่เป็นแรงงาน หรือไม่ก็เป็นคนลาวที่มาทำเอกสาร บางคนก็มาทำพาสปอร์ต หรือบางคนก็มาต่อวีซ่า เพื่อจะกลับบ้านไปหาญาติพี่น้อง ที่คนลาวบางคนนั้นมีญาติพี่น้องเป็นเชื้อสายทางฝั่งไทย ซึ่งก็ได้มีการสัมภาษณ์คนที่อยู่บริเวณนั้นค่ะ บอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าช่วงหลังนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะน้อยมาก ที่มีส่วนใหญ่ก็เป็นเพียงแม่ค้าชาวลาวที่จะข้ามไปซื้อของฝั่งไทย ทำให้คนลาวหลายคนนะคะ แอบกังวลว่าหรือว่าคนไทยเนี่ยจะไม่ไปเที่ยวลาวแล้วจริงๆ หรือเปล่า จนมีคนลาวบางคนออกมาตัดพ้อบอกว่าขอร้องเถอะ คนลาวอะถึงแม้จะมีคนไม่ดี แต่คนลาวดีๆก็มีเยอะนะ คนลาวที่ไม่ดี แล้วก็เป็นพวกที่มีอคติกับเมืองไทย เป็นเพียงแค่คนลาวบางกลุ่มเท่านั้นเอง ซึ่งคนพวกนี้ทำให้คนลาวจำนวนมากจะต้องพลอยเสียหายไปด้วยทำให้ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยไม่ค่อยมาเที่ยวลาวแล้ว บรรยากาศก็เงียบเหงาสุดๆ ไม่รู้ว่าต่อไปในอนาคต คนลาวจะอยู่ได้ยังไงถ้าไม่มีคนไทยมาเที่ยว แล้วก็มีคนลาวบางคนค่ะ บอกว่าตอนนี้คนที่ข้ามมาเที่ยวฝั่งลาวที่เป็นคนไทย ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่ถึงมีก็มีจำนวนน้อยมากๆ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเมื่อในอดีต ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนไทยหรือเปล่า ถึงไม่อยากมาเที่ยวลาวแล้ว และคนลาวบางคนก็ตัดพ้อต่อว่ากันเองค่ะ ว่าเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสื่อโซเชียลก่อนหน้านี้นี่แหละ แล้วก็ในปัจจุบันนี้ยังมีคนลาวบางคน พอมีอะไรไม่ดี มีอะไรไม่พอใจ ก็ไปกล่าวหาว่าเหตุผลเนี่ยเริ่มต้นมาจากฝั่งไทย เริ่มต้นจากคนไทยบ้าง ทำให้ปัจจุบันนี้ผลกระทบก็เลยกลายเป็นแบบนี้ คนลาวส่วนใหญ่ก็พลอยจะต้องได้รับผลกระทบไปด้วย รู้สึกว่าไม่ดีเลย อยากจะแก้ไข แต่ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงให้คนไทยนั้นจะกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งมีคนลาวบางคนค่ะ เขาพูดคุยกันในกลุ่มสื่อโซเชียล บอกว่านี่แหละ เพราะว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ ก็ชอบมีตำรวจลาวไปจับมั่งละหาเรื่องปรับเงินเรียกสินไหมคนไทยบ้าง แบบนี้คนไทยถึงไม่อยากจะข้ามมาฝั่งลาว ซึ่งไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วตำรวจลาวจ้องจะทำแบบนั้นกับคนไทยตลอดหรือเปล่า โดยเฉพาะพอรู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย ซึ่งก็มีคนลาวหลายคนมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นคนลาวทุกคนที่คิดไม่ดีกับคนไทยหรอก มีแค่บางคนเท่านั้น แล้วก็อาจจะเป็นที่ว่ามีผู้หญิงคนลาวคนหนึ่งไปทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ในสื่อโซเชียลทำให้คนไทยหลายๆ คนเข้าใจผิด คนลาวบางคนก็ออกมาคอมเมนต์ค่ะ ว่าขอบอกนักท่องเที่ยวชาวไทย ถ้าเกิดจะมาเที่ยวลาว แนะนำอย่าไปนอนบ้านเพื่อน ในลาวนั้น ถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวมา จะต้องไปนอนรีสอร์ทหรือว่านอนโรงแรมเท่านั้น ไม่สามารถไปค้างแรมคนที่รู้จัก หรือว่าเป็นญาติได้เลย คนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ ว่าเพราะเรื่องแบบนี้นี่แหละ จริงๆ แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ถ้าเกิดเป็นญาติกันหรือว่าเป็นแฟนกัน ก็น่าจะมานอนบ้านได้ทำไมถึงต้องไปห้ามด้วย เพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวฝั่งลาว เขาก็ต้องมาซื้อของมาจับจ่ายใช้สอย แล้วอีกอย่างโรงแรมแล้วก็ที่พักในสปป.ลาวนั้น ไม่ใช่ว่ามีแต่ที่ดีๆ คนไทยบางคนที่เป็นนักท่องเที่ยว เขาก็แค่อยากนอนสถานที่ที่รู้สึกอุ่นใจ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกๆที่นั้นจะปลอดภัย ตรงนี้คนลาวก็เข้าใจดีอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเพราะกฎหมายแบบนี้หรือเปล่า ทำให้ปัจจุบันนักท่องเที่ยวไทยแทบจะไม่ไปเที่ยวลาวแล้ว ตอนนี้ที่ด่านไทยลาวเงียบเหงา ไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับมาเหมือนเดิม คนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ ว่าเพราะคนลาวนี่แหละ อยากจะเกาะกระแส แล้วก็ทำให้ตัวเองดัง ก็เลยไปโพสต์อะไรที่ไม่เป็นเรื่องในสื่อโซเชียล พอคนไทยเข้ามาเห็น เขาก็รู้สึกว่าพอคนลาวไม่ค่อยอยากจะต้อนรับ ใครเขาอยากจะมาเที่ยว จริงๆ ทั้งๆ ที่รู้อยู่แล้วว่าสินค้าแล้วก็อะไรหลายๆ อย่าง สปป.ลาวจะต้องพึ่งคนไทย แต่พอทำแบบนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยเข้ามา เงียบเหงาแบบนี้ สุดท้ายผลกระทบที่เกิดขึ้นก็เกิดกับคนลาวเอง คนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ ว่าตอนเนี้ย สปป.ลาว ไม่ได้อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวของคนไทยแล้วแหละ เพราะว่าหลายๆ คนชอบไปโชว์ว่าคนลาวนั้นคิดไม่ดีกับคนไทย ใครเขาจะอยากมาเที่ยว ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวชาวไทยเท่านั้นนะ ชาวต่างชาติพอเขาเห็นหลายข่าวที่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีในสื่อโซเชียล เขาก็ไม่ไว้วางใจ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละ เห็นคนไทยเขาบอกว่า สปป.ลาว ชอบปลูกฝังให้เกลียดคนไทย มีในตำราเรียน บุคคลภาครัฐแล้วก็สื่อมวลชน คนที่ไปลงทุนในลาว น้อยคนที่จะไม่โดนโกง แบบนี้คนไทยที่ไหนเขาอยากจะมาที่ลาว มีแต่คนลาวเท่านั้นแหละ ที่จะต้องไปพึ่งพาฝั่งไทย แบบนี้เป็นยังไงล่ะ สมใจคนลาวแล้วสิเนาะ ชอบไปสร้างปัญหา สุดท้ายแม้แต่นักท่องเที่ยวไทยก็ไม่มา บางคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้คนไทยที่รู้จัก เขาบอกว่าส่วนใหญ่คิดว่าให้ฟรียังไม่ไปเลย รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเหมือนเมื่อก่อน บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละ เพราะว่ามีกฎหมายลาวที่ไม่ให้นอนค้างบ้าน ต้องไปนอนโรงแรมหรือว่าไปพักตามที่พัก แล้วก็บางครั้งอยู่ดีๆ แค่มาเที่ยวอย่างเดียว ก็มีพ่อเมืองมาขอเก็บเงิน บอกว่าเป็นค่าเหยียบแผ่นดินลาว ถ้าเป็นแบบนี้นักท่องเที่ยวที่ไหนเขาจะอยากไป และมาดูคอมเมนต์จากฝั่งคนไทยบ้างนะคะ บางคนบอกว่าเคยไปมาครั้งหนึ่ง ไปเที่ยว สปป.ลาว เข็ดเลยค่ะ ไม่กล้าจะไปแล้ว รู้สึกว่าหวาดระแวงตลอดเวลา จะไปเที่ยวลาว เปลี่ยนใจไปเที่ยวเชียงใหม่ดีกว่า เพราะว่าเที่ยวประเทศไทยยังไงก็ปลอดภัยกว่า ไม่ต้องไปกลัวว่าจะโดนขูดรีดด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ คนลาวส่วนใหญ่คิดจะมาหาแฟนเป็นคนไทย เพราะว่าคนไทยเนี่ยขออะไรก็ให้ แต่สุดท้ายคนลาวก็ชอบคิดว่าคนไทยเนี่ยตามคนลาวไม่ทัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่ายุคนี้การสื่อสารและสื่อโซเชียลได้เข้าถึงทุกคนอยู่แล้ว คนที่เคยไปเที่ยวใน สปป.ลาว พอเจอเรื่องที่ไม่ค่อยดี เขาก็ตักเตือนกัน จะโทษใครก็คงจะไม่ได้ ในเมื่อคนลาวเองเป็นผู้ทำลายการท่องเที่ยวของประเทศตัวเอง เพียงเพราะความโลภ แล้วก็บางคนที่มีทัศนคติไม่ดีกับคนไทย และยิ่งยุคนี้มีคนลาวไม่น้อย ชอบเปิดเผยข้อมูลผิดๆ คิดว่าจะได้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่แล้วก็กลับไม่ใช่ เป็นยังไงล่ะตอนนี้ คนไม่ค่อยกล้าไปแล้ว คนเที่ยวในเมืองไทยดีกว่า ลาวนั้นเป็นได้แค่เพียงทางผ่าน ที่จะขับรถไปเที่ยวเวียดนาม หรือว่าไปจีนก็เพียงเท่านั้นเอง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเคยข้ามไปฝั่งลาวค่ะ ตอนนั้นเดินไปตลาด ได้ยินคนลาวพูดกันเลยว่าเขาเกลียดคนไทย เพราะว่าตราหน้าว่าคนไทยเนี่ยขโมยพระแก้ว คนไทยคบไม่ได้ เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแค่ได้ยินก็รู้สึกงงเลยนะ ทำไมเขาถึงสอนลูกหลานเขาแบบนั้น ก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห คนไทยไปเกี่ยวอะไรด้วย จริงๆ แล้วไม่เกี่ยวเลย ซึ่งครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็คิดในใจจะไม่ไปเที่ยว สปป. ลาวอีกแล้ว แล้วก็นำเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆ ฟัง จนตอนนี้คนที่อยากไปเที่ยวลาว เขาก็เปลี่ยนแผนเที่ยวในเมืองไทยบ้าง ไม่ก็ไปเที่ยวที่อื่นบ้าง บางคอมเมนต์บอกว่าลาวจริงๆ ก็ยังน่าเที่ยวครับ เพียงแต่ว่าอะไรที่ลาวมี ไทยก็มีเหมือนกัน แถมที่ลาวนั้นราคาสินค้ายังแพงกว่า พวกรถขนส่งก็แพงมาก แถมขึ้นไปแล้วก็ต้องเบียดเสียดกันอีก จริงๆ แล้วไม่ค่อยน่าเที่ยวเท่าไหร่ ถ้าเกิดเปรียบเทียบในเมืองไทยนะ ความคิดเห็นของผมส่วนตัว เที่ยวในเมืองไทยสบายกว่าเยอะเลย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าตอนนี้ที่เที่ยวในเมืองไทยก็มีสวยๆ เยอะแยะค่ะ ก่อนหน้านี้เห็นข่าวมาเยอะ คนลาวนั้นอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดี แต่ที่สำคัญเท่าที่เห็น เวลาคนไปเที่ยวก็มีแต่จ้องจะปรับสินไหม คนไทยเท่านั้นแหละที่โดนปรับ ส่วนคนจีนกับเวียดนามไม่เห็นจะมีนักท่องเที่ยวโดนปรับเลย น่าเสียดายธรรมชาติที่สวยงาม อยากเที่ยวที่สวยๆ แนะนำไปเที่ยวทางเหนือของไทยดีกว่า วิวก็สวย แถมไม่หมดเงินไปกับเรื่องที่ไม่น่าหมด คนไทยใจดี ช่วยเหลือเศรษฐกิจในประเทศเราเองดีกว่า บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ ผมเคยไปเที่ยว สปป. ลาวมาแล้ว ไปครั้งแรก แล้วก็คิดในใจว่าจะเป็นครั้งเดียวเท่านั้นแหละ อย่าให้เล่าเลย เข็ดจนไม่อยากไปอีก แล้วก็เป็นประเทศเดียวที่ไปเที่ยวแล้วอยากจะกลับประเทศไทยให้เร็วที่สุด
ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເດເນາະພີ່ນ້ອງ ຈາກທີ່ໄດ້ຮັບຟັງເລື່ອງລາວຂອງການທ່ອງທ່ຽວລາວຢູ່ໃນປັดจุบันนี้ ที่มีหลายคนว่าบ่ค่อยจะเห็นนักท่องเที่ยวจากฝั่งไทยเข้ามาท่องเที่ยวอยู่ในฝั่งลาวພໍปานใดเนาะ แต่ว่ามีกะบ่หลายคือที่ผ่านมาทุกคน ว่ามันเกิดหยังขึ้นแด่เนาะ แต่บ่าวลุยกะบ่ฮู้คือกันว่ามันแม่นความจริงหรือบ่แม่นความจริงเนาะ แต่กะยินข่าวหลายๆ ข่าวทางโลกออนไลน์ ทางโลกโซเชียล ที่มีข่าวเกี่ยวกับคนไทยที่ว่ามาท่องเที่ยวอยู่ในฝั่งลาว ที่ว่าเกิดเหตุการณ์หลายๆ อย่างเกิดขึ้นดังที่เพิ่นได้นำเสนอไปหั้นแหละเนาะทุกคน ตามที่บ่าวลุยคิดเนาะ ถ้ามันแม่นความจริงแท้กะ เพิ่นกะบ่อยากจะมาท่องเที่ยวปานใดแท้แหละเนาะ ถ้าว่าแม่นในสิ่งที่เพิ่นว่าแล้วเนาะ เฮาเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าถิ่น เห็นนักท่องเที่ยว บ่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติบ่ หรือว่าคนลาวเฮาเองที่มาเยี่ยมเยือน มาเบิ่งความสวยความงามของบ้านเฮา แต่ว่าสิ่งสำคัญเฮาก็บ่ควรเอาเปรียบเพิ่น บ่ว่าจะเป็นในด้านใดทุกคน แต่ถ้าว่าเกิดคนอื่นเอาเปรียบเฮา เฮาก็จะหลาบจะจื่อคือกัน ดังที่เพิ่นว่าแท้ละเนาะ สำหรับส่วนตัวของบ่าวลุยเนาะ แม่น ยินดีต้อนรับทุกๆคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นคนลาว หรือว่าคนไทย หรือว่าคนต่างประเทศ ทุกคนที่มาท่องเที่ยวอยู่ในเขตของบ้านบ่าวลุย บ่าวลุยก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนอยู่เสมอหั้นแหละเนาะ ถ้าหากพี่น้องหากมีความคิดเห็นแนวใดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาโอ้ลมกับบ่าวลุยได้อยู่ในใต้คลิปวิดีโอได้เด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเพียงส่ำนี้เนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย